สวัสดีครับหมอหลุยส์ตอบคำถามนะครับ มีสมุนไพรไทยตัวไหนที่สามารถสกัดโควิดได้บ้างครับ โควิดเนี่ยคือเชื้อไวรัสเป็นที่ทราบกันใช่ไหมฮะ เมื่อใครเป็นแล้วเนี่ยคอจะแห้งนะฮะเสมหะจะเหนียว เสมหะขับเคลื่อนลำบากนะฮะ ร้อนที่คอแล้วก็หายใจลำบากนะฮะสมุนไพรที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นตัวที่ลดร้อนปากนิดนึงนะเพื่อไปทำให้เสมหะมันใสแล้วขับเคลื่อนออกไปได้นะเชื้อถึงจะออกไปได้นะครับวันนี้หมอแนะนำสมุนไพรทั้งหมดแปดตัวนะฮะลองดูว่ามีอะไรบ้างไปดูกันฮะ กระชายขาว รากกะเพราแดง ถ้าไม่มีรากก็ใช้ใบและดอกได้ครับ เหง้าข่า เปราะหอม ลูกมะตูม พริกไทยดำ ขิง ชะเอมเทศ นำสมุนไพรทั้งหมดที่ได้นะฮะไปต้มต่อน้ำหนึ่งลิตรนะใส่หม้อสแตนเลสนะครับ ต้มดื่มนะคนที่เป็นติดเชื้อแล้วเนี่ยสามารถทานคู่กับฟ้าทะลายโจรได้นะฮะแต่ว่าคนที่ยังไม่ติดเชื้อไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยต้มเพิ่มภูมินะฮะซึ่งหมอเองก็ต้มดื่มทุกวันนะฮะให้พนักงานต้มดื่มทุกวันเลยนะครับภูมิเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ยเชื้อเข้าโจมตีเราไม่ได้นะเพราะฉะนั้นลองไปทำดูนะฮะสิ่งนี้ปลอดภัยต่อ